ประเด็นเรื่องเลี้ยงลูกสองภาษานะคะ คืออย่างนี้ ออยเนี่ยตอนนี้บอกก่อนนะเผื่อว่ามีใครมาติดตามกันเพิ่งเริ่มมาติดตามกันออยมีลูกชายสองคนคนโตสามขวบครึ่งปีนี้จะสี่ขวบนะคะแล้วก็คนเล็กสองขวบออยเป็นคนไทยนะคะแล้วก็ สามี เป็นชาวจีนนะคะชาวจีนที่เป็นชาวจีนเลยอะ่ะไม่ใช่ชาวไทยเชื้อสายจีนนะเป็นคนจีนเลยนะคะออยก็มีความคิดแนวทางในการเลี้ยงลูกตั้งแต่แรกเลยก่อนที่จะมีลูกเลยอะคุยกับสามีเอาไว้เลยนะคะว่าเธอก็พูดกับลูกเธอภาษาจีนภาษาที่เธอคุ้นเคยนี่แหละแล้วฉันจะพูดภาษาไทยกับลูกก็ภาษาของฉันน่ะภาษาที่ฉันคุ้นเคยอะเออต่างคนก็ต่างพูดไป คิดไว้แบบนี้ผลมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเอาไว้ว่ากันทีหลัง <laughs> เออ ออยก็เลี้ยงกันมาแบบนี้นะคะซึ่งออยก็เลยคิดว่านี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้จี้หมิงนะคะลูกชายคนโตพูดช้าหรือเปล่า เออคิดว่าออยก็มีออยก็คิดว่าก็มีส่วนนะคะแต่แต่ดูแล้วเหมือนจะส่วนมากเป็นนิสัยของเขาอะอืมเขาเป็นนิสัยไม่ค่อยพูดคุยไม่ค่อยเข้ากับคนอื่นขี้อายอย่างเงี้ยชอบเก็บตัวอะไรเงี้ยนะคะออยเลี้ยงจี้หมิงอยู่กับจี้หมิงมาตั้งแต่จี้หมิง เกิดจนถึงช่วงประมาณหนึ่งขวบแปดเดือนซึ่งที่บ้าน จะมีอากงอาม่า สามีแล้วก็ออยเท่านั้น อากงอาม่าสามีพูดภาษาจีนเขาก็จะพูดภาษาจีนอะไรกันช่วงเชงเชง ออยเวลาพูดกับอากงอาม่า พูดกับพ่อแม่สามีเนี่ยนะก็จะพูดภาษาจีนและส่วน ออยพูดกับสามีจะพูดภาษาไทยแปลกไหม สามีพูดกับออยก็พูดภาษาไทยแต่สามีออยอ่ะพูดกับลูกก็พูดภาษาจีนตามที่ตกลงกันไว้นะคะ ทีนี้เขาก็อาจจะมีโอกาสได้ฟังภาษาไทยบ้าง ซึ่งออยเป็นแม่ส่วนมากก็จะอยู่กับแม่มากกว่าไหมออยก็ คุ้นเคยในการพูดกับจี้หมิงเป็นภาษาไทยอะถึงแม้ว่าเออเขาจะยังพูดไม่ได้แต่แบบเออกินนมไหมลูก นอนนะลูกร้องเพลงกล่อมลูกอะไรเป็นภาษาไทยไงเออนะคะเออจี้หมิงก็เลยฟังทั้งภาษาไทยและภาษาจีน ด้วยนะคะ คิดว่าเนี่ยก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เขาสับสนมั้งเออไม่รู้ฉันจะต้องพูดภาษาอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะ ทำให้เขาพูดช้าหรือเปล่าแต่แต่แต่จี้หมิงก็เริ่มพูด จริงๆตอนสาอ่าหนึ่งขวบสามอ่าไม่ใช่สองขวบสามเดือนตอนสองขวบสามเดือนเนี่ยออยไปรับกลับมาจากปักกิ่งนะคะอืมอ่าแล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าออยอยู่กับจี้หมิงตอนแรกเกิดจนถึงหนึ่งขวบแปดเดือนก็คือตอนหนึ่งขวบแปดเดือนเนี่ยจี้หมิงไปอยู่ปักกิ่ง คือ เอ่ออากงอาม่าเขามีเหตุจำเป็นต้องกลับ จีน แล้ว ช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่ออยคลอดอาเจิ้นพอดีนะคะเพิ่งคลอดใหม่ๆเลยเออเพิ่งคลอดใหม่ๆเลยแล้ว ถ้าอากงอาม่ากลับไปไม่มีคนช่วยเลี้ยงลูกชายคนโตเนี่ยก็ไม่ไหวใช่ป่ะเออออยก็เลี้ยงทั้งสองคนไม่ไหวก็เลยต้องเอาจี้หมิงกลับไปด้วยนะคะ จี้หมิงก็เลยไปพูดเริ่มพูดภาษาจีนที่นั่น นางก็จะไม่ได้ยินภาษาไทยอีกเลยเพราะที่นั่นก็ไม่มีคนไทยนะคะเออที่เอ่อปักกิ่งญาติเขาก็พูดภาษาจีนทำให้จี้หมิงเนี่ยเริ่มพูด ภาษาจีนเป็นภาษาแรกของเขาอืม ไม่รู้ว่าความทรงจำเขาจะมีภาษาไทยอยู่หรือเปล่านะ <laughs> เออ แต่ว่าแต่ว่าตอนที่ออยไปรับจี้หมิงกลับมาเนี่ยตอนนั้นเขาสองขวบสามเดือน ตอนที่ไปรับกลับมาเลี้ยงที่ไทย เอ่อออยมีพี่เลี้ยงช่วยเลี้ยงแล้วไงช่วยช่วยเลี้ยงคนเล็กแล้วไงเออคิดถึงลูกชายไม่ไหวไม่ได้อยากจะไปรับลูกชายคนโตกลับมาอยู่ด้วยกันอยู่กันเป็นแบบพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะอยากให้พี่อยู่กับน้องไม่อยากแยกกันนานมากนะคะก็เลยไปรับจี้หมิงกลับมาเลี้ยงด้วยซึ่งตอนออยไปรับจี้หมิงกลับมาแรกๆเนี่ยออยกลัวว่าลูกตัวเองจะต่อต้านไง <laughs> ก็เลยใช่ไหมกลัวจี้หมิงจะลืมเราด้วยอ่ะเออแต่จริงๆเขาคงรู้แหละว่าเออแม่ตัวเองอะเนาะแต่แต่กลัวลูกตัวเองจะต่อต้านก็เลยพูดภาษาจีนกับเขานะคะอืม ซึ่งจี้หมิงก็เริ่มพูดได้แล้วนะเออเริ่มเริ่มพูดได้แต่ว่าก็พูดภาษาจีนออยรับจี้หมิงมาอยู่ด้วยเนี่ยก็พูดภาษาจีนกับเขาไปสักประมาณ สองสาม เดือนพอหลังจากนั้นเนี่ยจี้หมิงสองขวบครึ่งออยส่งไปเนอร์เซอรี่เออส่งไปเนอร์เซอรี่ตอนแรกก็กังวลไงว่า พูดภาษาไทยไม่ได้เลยอะส่งไปเนอร์เซอรี่แล้วแบบเออจะไหวไหมแล้วเนอร์เซอรี่ที่ส่งไปดันเป็นเนอร์เซอรี่ของญี่ปุ่นของคนญี่ปุ่นนะคะ เออที่นั่นเขาจะสอนทั้งภาษาอังกฤษสอนภาษาไทยอีกอ้าวสอนภาษาญี่ปุ่นอีกอ้าว <laughs> ไปกันใหญ่เลยและที่กังวลอยู่ก็แบบเออนะแต่คือเราเห็นว่า มีทั้งเอ่อเด็กฝรั่งลูกครึ่งฝรั่งลูกครึ่งญี่ปุ่นไปเรียนไงคิดว่าโรงเรียนเขาคงมีแนวทางการสอนลูกครึ่งที่ มึนๆอะมึนภาษา คือคิดว่าเขาคงมีประสบการณ์นะคะก็เลยแบบเออไว้วางใจว่าเออไป เรียนรู้ที่นี่ละกันนะคะก็เลยเลือกเนอร์เซอรี่อันนี้จริงๆเนี่ยอย่างที่ออยบอกอะออยมีแนวทางการเลี้ยงลูกคือ เอ่อออยพูดภาษา ออยพูดภาษาไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับลูก เอ่อแล้วก็สามีออยก็พูดภาษาจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับลูกออยไม่ได้ต้องการที่จะแบบจะต้องเพิ่มภาษาญี่ปุ่นไปอีกหรืออะไรอย่างนี้นะเออ ออยไม่มีความต้องการที่แบบลูกฉันจะต้องพูดภาษาอังกฤษด้วยหรือว่าลูกฉันต้องพูดภาษาญี่ปุ่นด้วย สามสี่ ภาษาอะไรออยออยไม่ได้ขนาดนั้นนะคะคือเอาหลักๆให้เขาได้ภาษาไทยกับภาษาจีนก่อนส่วนภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นออยว่าให้เขาไปเลือกเองถ้าชอบก็เรียนถ้าไม่ชอบก็เออไม่ต้องเรียนนะคะอยากให้เขาไปทำสิ่งที่เขาชอบเอาหลักๆภาษาไทยกับภาษาจีนพอนะคะอืมอันนี้เป็นแนวความคิดเห็นส่วนตัวของออยนะแต่ว่าที่เลือกเนอร์เซอรี่ญี่ปุ่นเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นมันใกล้ที่ทำงานแล้วก็ลูกเราอยู่แล้วแบบโอเคอะเราโอเคกับที่นี่ออยเป็นคนชอบแนวความคิดของคนญี่ปุ่นในการเลี้ยงลูกอยู่แล้วด้วยไงนะคะก็เลยให้ลูกอยู่ที่นี่นะคะแต่ถามว่าลูกกลับมาบ้านแล้วพูดภาษาญี่ปุ่นไหมก็ก็ไม่นะคิดว่าที่เนอร์เซอรี่อ่ะก็คงใช้ภาษาไทยสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละเออ มีคาบเรียนภาษาญี่ปุ่นเท่านั้นเองมีคาบเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้นมาเท่านั้นเองนะคะก็แต่ก็เห็นเคยแอบได้ยินนางนั่งนะอิจินิซังอิจินิซังแบบนี้นะเออแล้วก็คำว่าอาริกาโตอาริกาโตนะคะนางก็จะพูดอาริกาโตแต่ก็มันที่จิหมิงไม่ไม่ค่อยได้พูดก่อน แต่เวลาแม่พูดอาริกาโตเขาก็จะแบบเฮ้ยคำนี้ที่โรงเรียนพูดว่ะก็จะตอบมาว่าอาริกาโต เออนะก็ ภาษาญี่ปุ่นก็ไม่ได้อะไรมากนะคะส่วนภาษาอังกฤษไม่ได้ถึงกับขนาดติดภาษาอังกฤษมาบ้านมากนะแต่ว่า ภาษาไทยเนี่ยมีพัฒนาการด้านภาษาไทยดีขึ้นเยอะมากนะหลังจากลูกไปเนอร์เซอรี่ได้ชินแล้วประมาณ สองสาม เดือนออยก็ค่อยๆเริ่มพูดภาษาไทยกับลูกนะคะ เออจริงๆจะพูดภาษาจีนต่อไปก็ได้นะแต่ว่าไม่ธรรมชาติของเราอ่ะมันไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมชาติของเราอ่ะเราต้องการพูดรายละเอียดเราต้องการ พูดให้มัน ได้ feel ได้อารมณ์ของเราอ่ะเออเราพูดใช้คำภาษาจีนได้ไม่ไม่ดีพออ่ะก็เลยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพ่อเขาไปนะคะอืม เออและอีกอย่างหนึ่งออยคิดว่า จะให้เขาไปเรียน ที่จีนด้วยนะคะไม่อยากให้เขาลืมภาษาไทยอยากที่จะพูดกับลูกเป็นภาษาไทยให้ชิน เออพอเขาเข้าอนุบาลเขาไปเรียนที่จีนก็ไม่อยากให้ลืมภาษาไทยไงก็เลยใช้ภาษาไทยกับลูกจี้หมิงคนโตเนี่ยตอนนี้ขึ้นอนุบาลหนึ่งแล้วตอนแรกคิดว่าอนุบาลหนึ่งเนี่ยจะให้ไปเรียนที่ปักกิ่งเลยแต่ว่าติดโควิดนะคะไม่ไม่ได้ไม่ได้ติดโควิดนะคือติดปัญหาโควิดเออ คือเลื่อนไปก่อนอาจจะเป็นอนุบาลสองอนุบาลสามหรือว่าไปปหนึ่งที่นู่นเลยอันนี้เดี๋ยวไว้ปรึกษากับที่บ้านสามีเขาเนาะอืมเอ่อจี้หมิงตอนนี้อยู่อนุบาลหนึ่งแล้วเรื่องสื่อสารภาษาไทยไม่มีปัญหาแล้วแล้วก็พูดภาษาจีนกับพ่อเขา ทุกวันนี้ก็พูดภาษาจีนกับพ่อเขาแล้วก็พูดภาษาไทยกับออยแล้วก็กับเพื่อนบ้านกับโรงเรียนนะคะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอืมส่วนคนเล็กเนี่ยคนเล็กเนี่ยจะพูดได้เร็วกว่าเริ่มพูดตอนหนึ่งขวบแปดเดือนอืม แล้วตอนนี้เขาสองขวบแล้วเขาก็พูดได้นะแต่ว่าจะพูดภาษาไทยภาษาจีนจะยังไม่ค่อยพูดเออแต่ว่าเวลาพ่อเขาพูดภาษาจีนเขาจะฟังเข้าใจแล้วก็จะพูดตามคนเล็กพูดเร็วไงเออมันก็เลยแบบเร็วหน่อยนะคะแต่ว่าเอ่อถ้าถามว่าคนโตเขาตอนนี้เขาเปลี่ยนโหมดได้แบบน่าทึ่งเลยนะ <laughs> ออยว่า บ้านไหนที่พูดกันสองภาษาเนี่ยเขาจะพูดช้าหน่อยนะเขาจะเริ่มพูดช้าหน่อยเออแต่ว่า เรา เราเป็นเราเรายังอึ้งอ่ะ เขาเปลี่ยนโหมดภาษาได้แบบไม่ต้องคิดอะไรเลยอ่ะใช่ไหมเราไม่ได้โตสองภาษาเราไม่ได้โตมากับสองภาษาไง ที่ออยพูดภาษาจีนได้ก็เพราะว่าเรียนมาใช่ไหมเออคือคนเรียนมายังไงมันก็ต้องคิดอะว่าไอ้นี่แปลว่าอะไรเรียงไวยากรณ์เรียงอะไรกันอย่างนี้ใช่ปะแต่ว่าเด็กอะเด็กสองภาษาคือเขาเปลี่ยนภาษากันได้น่ามหัศจรรย์มากเลยอะเขาพูดกับพ่อเขาอย่างหนึ่ง เออเขาพูดกับพ่อเขาว่าอะไรอะอืม กินข้าวกันอยู่เขาถามป้าป้าเจ้ากระหนึ่งชื่อมั้ง จี้หมิงถามพ่อเขาอย่างนี้ พ่อเขาทำอะไรอยู่ไม่รู้ไม่ตอบก็หันมาถามแม่แม่อันนี้กินได้ไหมเฮ้ย ช่วงเวลานิดเดียวหันไปพูดกับพ่อเป็นภาษาจีนแล้วหันกลับมาพูดกับแม่คือนางเปลี่ยนโหมดภาษาได้แบบอัตโนมัติอะ เออมันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากนะคะอย่างที่บอกอะบ้านไหนเลี้ยงลูกของสองภาษาแล้วลูกพูดช้าออยคิดว่าไม่ต้องกังวลเลยก็ได้นะคะไม่ต้องกังวลอะเออเรื่องพูดอะเด็กๆคือเขาปรับตัวกันได้เร็วอยู่แล้วอะอืมไม่ต้องกังวลเลยนะคะตอนนี้จี้หมิงเขาได้เป็นเด็กสองภาษาแล้วนะคะส่วนอาเจิ้น เอ่อเอนไปทางภาษาไทยมากกว่า <laughs> เออแต่ว่าภาษาจีนก็พอจะฟังรู้เรื่องคิดว่าก็เนี่ยก็เรียนรู้กันไปนะคะค่อยๆเด็กๆก็จะค่อยเรียนรู้กันเนาะอืมใครที่มีความคิดเห็นเอ่อแตกต่างกันยังไงมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรยังไงก็เอ่อคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความคิดเห็นกันได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปออยมาพูดเรื่องอะไรนะที่ติดกันไว้ เลิกแพมเพิร์สเลิกขวดนมเลิกอะไรอย่างเงี้ยเราควรจะเลิกตอนไหนดีต้องตามตำราไหมหรือว่าเลิกช้าไปเป็นอะไรหรือเปล่านะคะเออมาคุยกันเมาส์มอยครั้งต่อไปแล้วกันเนาะวันนี้ไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
我爸教你啊，就帮我说啊，一，说，
嗯，
一，一，
一、
二，
二、
三，
三，
四，
三、
四，
哇，
五，
五、
六，
六、
七，
七、
八，
八、
九，
九、
十。
十，
哦，真棒！一、
一、
二、
二、
三、
三、
四、
六、
五、
五、
六、
六、
七、
七、
八。
八，
哦，这是八，看看，哎，这是八，
八呀，二、
八，这是几？数数，一、
一、
二、
二、
三、
三、
四、
四、
五、
五、
六、
六、
七、
七、
八、
八、
九、
九、
十。
十。
OK，十最下边。
什么呢？
十啊，最下面啊，对。好，十放最下面啊。
这是
啊，这这是几？
啊，这是什么呢？
数数。数。
一、二、三、四、五。
哦，真棒！这是翻过来看看，这是五，五长这个样子，看见没？
我长这样子。
对，五在这放。
那个？
这个是五。
丁丁，这是什么呢？
数数。